ความโดดเด่นที่แตกต่างของหลักสูตรของการจัดการสื่อบันเทิงของสถาบันของเราเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรคะท่านดร.คะ
ค่ะดิฉันอยากจะขอเรียนนิดนึงว่าการที่เราออกแบบหลักสูตรออกมาเนี่ยนะคะเราอยากจะมีการผสมผสานบูรณาการระหว่าง ผู้ที่เป็นผู้ดำเนินการหรือ
ค่ะ
นักปฏิบัติ กับทางด้านของทฤษฎีการจัดการเพราะตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะดูว่าอย่างมีการเปิดหลักสูตรการจัดการหรือการบริหารธุรกิจเขาก็เป็นการกว้างๆนะคะแต่ตรงของกันตนานั้นเราจะทำเรื่องของการมีจุดเน้น
อืม ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของการใช้กรณีตัวอย่างเราเรียกว่า case study นะคะ
ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งที่จะต้องนำเข้ามาก็คือเป็นเรื่องของ PBL ก็คือการนำ ปัญหาต่างๆเนี่ยมาให้นักศึกษาได้ศึกษาและวิเคราะห์เพราะเราไม่อยากจะให้มีความรู้เพราะตำรานี่อ่านเองได้ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้อยากคุยกันแบบไม่อยากให้มันเครียดนะคะเพราะว่าการคุยเรื่องวิชาการนี่มันจะเครียด
ค่ะค่ะ
เราอยากให้นักศึกษาเรียนแบบมีความเข้าใจง่ายขึ้นมีความสนุกสนานแล้วอยากจะให้เรียนรู้ในเรื่องของการจัดการที่เป็นพื้นฐานนะคะ
อื ม
ถ้าสมมติเรามาทำเรื่องสื่อบันเทิงนั้นเนี่ยมีหลายคนบ่นว่าสื่อ คนที่เป็นศิลปินเนี่ยคิดเงินก็ไม่ค่อยอยากจะคิดไม่อยากคิดนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นอืม ค่ะ
งั้นเวลาทำหนังเรื่องนึงก็ ทำยาวเลย
อืม
เรื่องของการจัดการเวลาเรื่องของการจัดการระบบโลจิสติกอะไรต่างๆนั้นเนี่ยมันขาดไปอันนี้จากการที่เรามีการวิพากษ์หลักสูตรก่อนเนี่ยนะคะคุณวิสุทธ์กับคุณจารึกท่านก็มาเป็นกรรมการวิพากษ์ให้เราเนี่ยนะคะเราก็เลยมา
ค่ะ ค่ะ
ระดมความคิดว่างั้นเราจะสร้างวิชาอะไรที่จะรองรับแล้วก็แก้ปัญหาจุดอ่อนตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นจุดเด่นก็คือว่าคนที่เรียนจากเราเนี่ยทางด้านปฏิบัติต้องได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีการเรียนรู้จากประสบการณ์เพราะว่าคนที่บริหารงานเก่งๆนั้นอาจจะไม่ต้องมีปัญญาก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือเศรษฐีหลายๆพันล้านคุณชินเอาคุณวิสุทธ์เป็นตัวอย่างนะคะคุณวิสุทธ์ต้อง600กว่าล้านต่อเฉพาะเรื่องเดียวนะ
อืม ค่ะ
อีกเรื่องอื่นไม่นับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องจบปริญญาเอกแล้วทำได้ไม่ใช่นะคะเพราะถ้าจบปริญญาเอกแล้วอยู่บนหอคอย
อืม ค่ะ
ก็ทำไม่ได้อีก เราอยากจะเอาสองอันนี้ผนวกกัน
ค่ะ
ก็คือ รู้ทั้งทฤษฎีด้วยเพราะว่าจะคิดเป็นระบบขึ้นแต่ทางปฏิบัติเนี่ยเราก็จะมีคณาจารย์อาจารย์พิเศษนะคะตั้งแต่คุณจารึก
ค่ะ
คุณวิสุทธ์เนี่ยจะมาช่วยเรานะคะรวมทั้งอาจารย์กิติอาจารย์กิตินี่ต้องขอเรียนว่าเป็นคนที่สอนเรื่องการพยากรณ์นะคะเพราะเป็นนักเศรษฐศาสตร์
อืม ค่ะค่ะ
อยู่คณะเศรษฐศาสตร์จุฬา
ค่ะ
นะคะเพราะท่านจะทำเรื่องการพยากรณ์ทางเศรษฐศาสตร์นะคะแล้วก็พยากรณ์ธุรกิจ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็จะมีทั้งคนที่ปฏิบัติและนักวิชาการเข้ามา
ค่ะ
ทำงานด้วยกัน
ค่ะ
เป็นการเรียนรัฐค่ะไม่ต้องใช้40ปี
อื
ค่อยจะสร้างได้ 600ล้านนะคะ
ม ค่ะ
เราใช้เวลาเดี๋ยวต้องเรียนคุณหนิงต่อเลยว่าหลักสูตรนี้แค่ เราดีไซน์แค่ปีเดียว
โอ
ไม่เกิน1 ปีครึ่ง
้สั้น
นะคะเพราะว่าตัวเองนั้นพื้นฐานเป็นเศรษฐศาสตร์ เราคิดว่ามนุษย์ทุกคนจะต้องมีเรื่องของค่าเสียโอกาสนะคะอย่าเอาพระเอกมาเรียน2ปีนี่ตายเลย
อืม ค่ะ ใช่ๆๆเขาก็อาจจะไม่อยากมาโรงเรียน
ใช่ไหมคะ เขาไม่ลงเรียนแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าค่าตัวหายไปแล้วนะคะมาเสียเวลานั่งเรียนเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเวลาเนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
มูลค่าสำคัญ
ค่ะ
เราจึง กำหนดหลักสูตรให้เป็นแค่1ปีจบเป็นโมดูลนะคะเป็น block course
อืม
ในรายละเอียดต่างๆนั้นจะมีแจกอยู่ในแผ่นพับเดี๋ยว
ค่ะ
อาจารย์วรวุฒิก็จะช่วย ชี้แจงนะคะ
ค่ะเหมือนดิฉันแบบ มันเหมือนสมัยก่อนที่คนเขาบอกว่าดาราเก็บเงินไม่เป็น คือเราได้แต่เรื่องของศิลปะถูกไหมคะจัดการกับชีวิตไม่ค่อยจะได้เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องคิวใช่ไหมคะดิฉันก็มีผู้บริหารทุกวันนี้ต้องมีที่ปรึกษาทางการเงินนะคะที่เราทำงานอยู่เนี่ยนะคะมีทั้งผู้จัดการและมีที่ปรึกษาทางการเงินใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาเวลาตรงนั้นไปจัดการได้อันนี้คือหนึ่งของการจัดการชีวิตของหนิงคนเดียวละถูกไหมคะแต่นี่เรากำลังจะไปช่วยเหลือคนอื่น
ถูกครับ <laughs> ระบบภาษีต่างๆใช่ไหมครับ ใช่ครับแต่ต้อง ก่อนจะพูดถึงหลักสูตรนี้
ค่ะ
ก็ต้องบอก concept ของสถาบันก่อนนะครับคือตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วคือ concept คือเรียนกับสถานที่จริงเครื่องมือจริงแล้วก็คนจริงในวิชาชีพใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ตรงนั้นคือหลักของสถาบันกันตนาอยู่แล้ว
เราแตกต่างจากที่อื่นเพราะเรามีประสบการณ์ให้ได้สัมผัสกัน
ถูกครับ
ใช่
พร้อม
เมื่อมาสู่ระดับปริญญาโทเราก็ มาในฐานะเลขา ของหลักสูตรนี้ครับเป็นก็ด้วยความเมตตาของท่านอธิการให้ผมเป็นรองคณบดีวิชาการหนึ่งแบบ
บังคับด้วย
โอ้ วรุณว่าเป็น <laughs> ทุกคนแบบว่าอึ้งมาก
ทำทุกอย่าง
บอกว่าเนี่ยเหรอ
อันนี้ฉันต้องพยายามเรียกท่านอาจารย์อยู่นะคะ
รองคณบดีวิชาการเพื่อนกันตั้งแต่จุฬา
นั่นสิคะ
เรียนเข้าปีหนึ่งด้วยกันนะครับเป็นเพื่อนกันมาเกือบ20 ปีแล้ว
ค่ะ
อึ้งเลยว่านี่เหรอรองคณบดี
เพื่อนเติบโตแล้วเดี๋ยวขอฝากเนื้อฝากตัวเพื่อนด้วย
ท่านรอง <laughs> ก็คือก็ เพื่อให้เข้ากับ concept การเรียนเพราะเราเรียนแบบว่าในสถานที่จริงแล้วก็หลักสูตรนี้คือสื่อบันเทิงเป็นการผสมผสานท่านประธานทางเศรษฐศาสตร์แล้วผมก็อยู่ในวิชาชีพของวงการบันเทิงที่ทำงานมาระดับ10 กว่าปีนะครับก็ทำงานตั้งแต่ระดับปฏิบัติการแล้วก็ได้โอกาสจากกันตนาเติบโตขึ้นเรื่อยๆในการ
อืม ค่ะ เห็นไหม เนี่ย ค่ะ
manage ขึ้นเรื่อยๆก็เลยมันเหมือนตัว tester ที่บอกว่าจริงๆอ่ะ บุคลากรจริงๆในวงการต้องการอะไร
อื
เวลาเอ่ยชื่อผมไปก็คือนอกจากทำละครก็คือต้อง
ม
management อย่างอื่น
จริง
การ management คน management เงิน management เวลาเนี่ยมันต้องทำหมด
ๆค่ะ
เรียนรู้กันหมดแล้วก็เอามาผสมผสานกันเพราะฉะนั้นก็คือจากทฤษฎีบวกกับคนบันเทิงซึ่งมีทฤษฎีบ้างเอามารวมกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วเราก็จะเรียนพูดตลอดว่า
ค่ะ
เราก็เทสกับท่านผู้จัดอย่างพี่ต้อหลายคนเนี่ยบอกว่า
อืม
ไม่เรียนเครียดนะขอไม่เครียด
ไม่เครียดไม่เครียดอืม
ไม่เครียดบอก เปิดบัญชีมาปุ๊บทำบัญชีเป็นตัวเลขไม่เอาแล้วใช่ไหมเอาไม่อย่างนั้นแต่จำเป็นต้องรู้เพราะชีวิตต้องมีการจัดการ
อื ม จริง
การเข้าสู่ระบบบริษัทหรือเข้าสู่ระบบการธุรกิจมันต้องมากกว่าความเป็นตัวตนมันมีปัจจัยแวดล้อมต่างๆมากมายเพราะฉะนั้น ปัจจัยพวกนั้นแหละเราจะมาสอนจากประสบการณ์จริงนะครับเพื่อให้จัดการเพื่อให้มีความบันเทิงมีความสื่อสารที่ถูกต้องและคุ้มค่าทุกอย่างนะครับ
ค่ะ ซึ่งมันคือสิ่งที่อาจารย์เคยทำมาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะจัดการทุกทำมาหมดแล้วก็จะเอาประสบการณ์มาถ่ายทอดนะคะ
ทำมาหมดแล้ว ถ่ายทอดรวมทั้งจะได้วิทยากรหรืออาจารย์พิเศษที่มืออาชีพจริงๆมาร่วมถ่ายทอดนะครับ
ค่ะ
คือ
ท่านดรจะเสริมอะไรคะเชิญค่ะ
จะเสริมในแง่ที่ว่าการเรียนตรงนี้นะคะบางคนอาจจะมองแล้วโอ้ทำไมยากจัง
อืม
ชื่อวิชาดูน่ากลัวจริงๆดูชื่อวิชาน่ากลัวมาก
เราเป็นศิลปินใช่ค่ะมาทำบัญชีและการเงิน ไม่เลยนะคะเราจะสอนให้แบบหนึ่งดูบัญชีเป็นดูงบดุลได้อย่างน้อยที่สุดรู้ว่าเวลาลงทุนนั้นเนี่ยมันมีต้นทุนยังไง
ค่ะ ค่ะ
คำนวณถึง cost benefit นะคะผลได้ผลเสียรายจ่ายเป็นยังไง เพื่อที่เราจะได้ไม่ขาดทุนในการทำงานนะคะการบริหารการเงินแบบง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่ากลัว
คงไม่ใช่แบบโอ้โหต้องมาใส่ โมเดลอะไรนะอาจารย์กิติจะชำนาญมากนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการคำนวณเรื่องการเงินเราจะมีนักการเงินนะคะซึ่งตอนนี้เป็นอาจารย์บุษบานะคะรองศาสตราจารย์บุษบาซึ่งท่านก็อยู่เศรษฐศาสตร์จุฬาแต่ ไปเป็นที่ปรึกษาของบริษัทธรรมนิติ แล้วก็บริษัท
อืม
หลักทรัพย์หลายบริษัทเนี่ยนะคะแต่ท่านเป็นนักปฏิบัติเพราะนั้นเราก็จะเชิญเข้ามาด้วยนะคะ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าจะต้องมีในเรื่องของการตลาดการเงินการจัดการต่างๆนั้นเนี่ยมีเรื่องของการต่างประเทศด้วยนะคะวันนี้มาไม่ได้เพราะท่านติดสัมมนาบ่ายนี้ก็คือ ดร.สุทธิพันธ์จิราธิวัฒน์นะคะซึ่งอาจารย์สุทธิพันธ์เนี่ยจะเก่งในเรื่องของทางด้านการต่างประเทศนะคะ
อื ม การตลาดค่ะ
ในการทำภาพยนตร์หรือทีวีเนี่ยเราคิดว่าเรา ทางกันตนาเองก็ดีหรือคุณวิสุทธ์นั้นท่านโกอินเตอร์ไปนานแล้วเราก็อยากจะให้ผู้ที่มาเรียนเริ่มต้นเนี่ยจะตามแบบท่าน แต่เราจะผนวกในเรื่องของการต่างประเทศด้วยนะคะการตลาดต่างประเทศ
ค่ะ
เขามองกันยังไงนะคะ คือนอกเหนือจาก AEC ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะพยายามถามให้ครอบคลุมให้มากที่สุดเผื่อว่าท่านใดมีข้อสงสัยแต่ว่าถ้าหากว่าไม่ครอบคลุมเนี่ยสามารถยกมือถามแล้วก็เขียนใส่กระดาษส่งมากับทางเจ้าหน้าที่ของเราก็ได้นะคะที่อาจารย์บอกว่าไม่ยากแบบเราไม่เอาเราไม่เน้นเครียดไม่เน้นซีเรียสยกตัวอย่างมาเลยวิชาที่เรียนเป็นยังไงก็อยากรู้เพื่อจะเรียนเอง
คือ อย่างชื่อวิชาในโบรชัวร์นะครับคือมันคือเป็นอย่างเช่นเราแบ่งเป็นแบบการเรียนแบบ block course ก็คือเรียนทีเดียวจบนะครับผมก็คือเป็น block course
อ๋อ
4 สัปดาห์ 4 สัปดาห์จบ 1
ไปเรื่อยๆ 4 สัปดาห์จบวิชาเราก็จะ
อ๋อจบเป็นวิชา
วิชา
ชีวิตก็จะ
ไปเลย
เป็นวิชา
concentrate กับวิชาแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายทอดแล้วก็ทำไปเป็น
อืม
block block ไปเลยนะครับก็ง่ายต่อการเรียนการจัดสรรเวลาและการทำงานมากนะครับตัวอย่างวิชาคือเราแบ่งเป็นหมวดหมวดนะครับ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
อันแรกคือจะเป็นหมวดปรับพื้นฐานก็คือคนที่อย่างที่บอกว่ามันจะมีการ parallel ของสองสายใช่ไหมครับคือสายของนักปฏิบัติการกับสายที่เรียนบริหารมาอยู่แล้วเราก็จะปรับว่าใครขาดอะไรเช่นคนที่เรียนเป็น
ค่ะ
production man อาจจะขาดทางด้านทฤษฎีการจัดการหรือว่าการเงินการบัญชีพื้นฐาน
อืม ค่ะ
ก็จะเติมให้ก่อนสำหรับคนที่เป็นนักปฏิบัติการสำหรับคนที่เป็นนักบริหารอยู่แล้วยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญทางด้านระดับ
ค่ะ
ไอ production
ค่ะ
ก็จะมีวิชาการผลิตให้รู้ว่าผลิตอย่างไรก็ให้สองสายเนี่ย
ค่ะ ปรับสมดุลก่อน
balance กันมากที่สุดเพื่อเข้าสู่วิชาพื้นฐานแต่ละแผนการเรียน
อื ม ค่ะ
ซึ่งแผนการเรียนก็มีหลายแบบให้เลือกมาก
อ๋อมีให้เลือกอีก
ครับผม
ให้เลือก
ค่ะเป็นบล็อกๆอยู่อย่างนี้นี่ประมาณกี่วิชาคะถึงจะจบ
คือจริงๆเรียนแค่ 30เรียนทั้งหมด36หน่วยนะครับ
หลักสูตร1 ปี 36หน่วย
ก็หนึ่งวิชาเนี่ยประมาณ3หน่วยกิตนะครับ
อื
แต่ว่ามันจะเป็นวิธีคอร์สนะครับผมเป็นแบบเป็นแผน
ม ค่ะ
เดี๋ยวอธิบายแผนเลยครับ
ขออนุญาตอธิบายนิดหนึ่งค่ะเพราะว่า
ค่ะได้ดีค่ะ
เพื่อจะได้เลือกนะข้อดีของการจัดการหลักสูตรนี้ก็คือเราสำหรับผู้ที่อยากจะ ทำงานแล้วอยากจะเติม
อืม
ความรู้นะคะเพื่อปรับตำแหน่งให้สูงขึ้นเพราะความรู้เรามากขึ้นเราก็อยากจะเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ระหว่างที่เราทำงานนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราคำนวณนะคะว่าการเรียนนั้นต้องเป็นตอนเย็นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยกำหนดไว้เป็นนอกเวลานะคะนอกเวลาทำงาน
อ้อ หลังเลิกงาน
ก็ที่กำหนดไว้ก็คือ วันอังคารกับวันพฤหัสตอนเย็นนะคะแล้ววันเสาร์เต็มวัน
2 วัน อ๋อค่ะ
แล้วในหนึ่งวิชานั้นเนี่ยก็จะเรียนอยู่ประมาณ4สัปดาห์นะคะอันนี้ก็จะทำให้มีความต่อเนื่องแต่ต้องเรียนว่าเป็นการเรียนแบบเต็มเวลานะคะไม่ใช่เรียนแค่ครึ่งๆเพราะว่าเป็น intensive มาก
ค่ะ
แต่เพื่อการประหยัดเวลาของพวกเราแล้วก็เพื่อสะดวกในการทำงานนะคะ การออกแบบหลักสูตรนั้นเราออกไว้เป็น3แบบแบบที่1ก็คือสำหรับคนที่ เอาไว้ต่างประเทศด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในไม่ช้านั้นเนี่ย
อื ม ค่ะ
คนที่ไม่ต้องการทำในเรื่องของการมาเรียนในชั้นเรียนเลย เขาทำวิทยานิพนธ์ ทั้งหมดเลย36หน่วยกิตเราเรียกแบบก.1เนี่ยนะคะตามระเบียบของสกอ.ก็คือ เขาอาจจะมีงานสร้างสรรค์อยู่แล้วหรือเขามีความคิดอยู่แล้วเนี่ยนะคะเขาก็มาลงเรียนได้เลยเพราะว่าในสาขานี้เราเป็นเรื่องของการปฏิบัติ จำนวนหนึ่งเนี่ยเขามาทำงานกับเรามาอยู่ที่กันตนาเนี่ยนะคะที่สถาบัน
ค่ะ
แล้วเราก็จะจัด ผู้ดูแลให้เราเรียก advisor นะคะที่ปรึกษา
ค่ะ
แล้วก็ทำให้จนจบอันนี้ใช้36หน่วยกิตในเวลาระยะปีครึ่งถึง2ปีนะคะแล้วแต่งานก็จะเสร็จไม่เสร็จเพราะเขาต้องมีหัวข้อมาก่อนนะคะแล้วเป็นภาษาอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเรียน coursework เลยครับ
อืม
ค่ะไม่ต้องเรียน
คือทำ
coursework
thesis ไปเลยครับผม
อื
ค่ะ
มค่ะ
กลุ่มที่2นั้นเป็นการเรียน coursework ด้วยนะคะ24หน่วยกิตนะคะแล้วก็ทำวิทยานิพนธ์12หน่วยกิต
ค่ะ
เป็นเขาเรียกเป็นแบบก2ส่วนกลุ่มสุดท้ายนั้นออกแบบไว้สำหรับคนที่ทำงานนะคะ ก็คือ ไม่ต้องไปทำวิทยานิพนธ์เพราะว่าวิทยานิพนธ์ต้องใช้เวลายาวนานมากนะคะ
อืม
เราให้เรียนในชั้นเรียนนะคะ ทั้งหมด ที่ ทั้งหมด 12 วิชาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจะให้มีการทำ IS หรือที่เรียกว่าเป็นการค้นคว้าอิสระของตัวเอง 6 หน่วยกิต นั่นก็เป็นการย่นระยะของการทำวิทยานิพนธ์เพราะวิทยานิพนธ์นี่มัน 12 นะคะตามระเบียบอันนี้เราแค่
ค่ะ
6 หน่วยกิตในการทำงานสร้างสรรค์หรืองานวิทยานิพนธ์ก็ได้นะคะเพราะว่าในเรื่องของสื่อบันเทิงนั้นเนี่ยวิทยานิพนธ์อาจจะต้องแตกต่างหน้าตาแตกต่างกับสาขาการจัดการอื่นซึ่งเขาเขียนมาเป็นเล่มๆแต่อันนี้เราอาจจะมีผลงาน
อืม ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องของ production มาเสนอ
เป็นชิ้นงาน
ค่ะ
เป็นชิ้น
นะครับ
เป็นชิ้นงานออกมา
งานนะคะค่ะเช่นหนังสั้นหรืออะไรเงี้ยภาพยนตร์สั้น
อื ม
บททีวีบทภาพยนตร์อะไรแต่เขาต้องมีวิจัยด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณสมบัติของผู้สมัครควรจะเป็นยังไงคะ
จบปริญญาตรีสาขาอะไรก็ได้นะคะเพราะเรา
ปริญญาตรี
อืม
มีการปรับพื้นฐานตามที่
สามวิชา
ค่ะ
อาจารย์วรวุฒิบอกนะคะงั้นเราอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์แต่เบื่องานวิทยาศาสตร์
ค่ะ
เบื่อแลบมา
เบื่อแล้วเบื่อแลบเลย
ทำหนังทำละครกัน
ใช่
อาจจะเป็นหนังไซไฟในอนาคตนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะเรียนวิทยาศาสตร์มันเครียดนะคะ
ไม่แน่นะครับอาจ
ใช่
จะได้บุคลากรที่ทำหนังไซไฟก็ได้
ใช่
อืมแล้วถ้าเกิดมีคนบอกว่าแหมงี้ฉันก็ไปเรียน MBA ก็ได้อย่างเงี้ยเราจะเถียงว่าไงคะอาจารย์คะ
เขาเรียน MBA แต่เขาจะไม่รู้เรื่องสื่อบันเทิงไงฮะเพราะว่าตัวอย่างเขาก็ยากในการที่จะ
อืม
เข้ามาลงในการปฏิบัติ
แล้วเขาก็ไม่มีของจริงมาให้
ไม่มีของจริง
ใช่ครับ
สัมผัส
มาให้เห็นไม่มีดารามาให้เห็นอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้ว
ค่ะ
คือจริงๆหลักสูตรนี้ออกแบบบางทีสำหรับคนที่อยู่ในวิชาชีพจริงๆซึ่งรู้สึกว่าทำงานได้ระดับหนึ่งแล้วอาจจะอยู่เบื้องหน้า
อยากเสริมเนาะ
แล้วถึงเวลาหนึ่งก็คือทุกคนใช่ไหมครับต้องยกระดับนอกจากขายข้างหน้าเพราะฉะนั้นอาจจะต้องยกระดับเป็นผู้จัดหรือเป็นผู้ทำงานเบื้องหลังเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้ออกแบบมาสำหรับรองรับเขาเลยเขามีประสบการณ์ทางวิชาชีพมาเรียนบทตรงนี้ก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ
lift up ตัวเองอาจจะเป็นผู้จัดในอนาคตว่าที่ผู้จัดหรือว่าเป็นผู้จัดการเปิดบริษัทอะไรสามารถทำได้
ค่ะ อืม
เอามาแลกเปลี่ยนได้ดีเลยครับเป็นถือว่าถ้าพูดตรงๆคือผมว่าเป็นกลุ่มหลักของ หลักสูตรนี้เลยด้วยซ้ำสำหรับคนที่ทำงานในวิชาชีพนี้โดยตรง
อืม คนที่อยู่ ค่ะ
รู้สึกคุณมนุษย์เห็นด้วยป่ะคุณมนุษย์บอกไปลงเป็นคนแรกใช่ไหม
เห็นด้วยไหมคะเห็นด้วยไหมคะควรมีนะคะควรมีอย่างเกิดวันนี้เกิดจุดประกายคุณเคลลี่ขึ้นมาคุณเคลลี่เลยอาจจะถามว่าแล้วอัตราค่าเล่าเรียนแพงไหม
ค่าเราเรียนเราต้อง survey นะคะว่าอันอื่นเขาเป็นยังไงของเรากลางๆไม่แพงนะคะเทอมละแค่
ค่ะ
80,000
อืมโอเค reasonable นะคะอืม
นะคะ ก็ทั้งหลักสูตรแล้ว3เทอมเองนะคะก็คือ
ค่ะ 3เทอม
240,000 ถ้าคุณไปลง MBA ศศินทร์อยู่ราวๆ 4-5 แสน
อืม
ต่อปีนะคะไม่ใช่
ค่ะ
ของเขา2ปี กว่าจะเรียนจบหลักสูตรก็คือประมาณ1ล้านบาท
ค่ะ
อันนี้ของเราต้องถือว่าถูกมากกับ เครื่องมือเครื่องไม้ที่ต้องให้
เครื่องไม้ที่เรามีให้พร้อม
พร้อมเนี่ยค่ะ
ค่ะอยากสมัครเลยอะค่ะ
ยื่นความจำนงได้เลยนะครับเพราะว่าเปิดรับ
<laughs> สมัครได้เลยไหมคะ
สมัครได้เลยครับเปิดสิงหา
อันนี้เขาอัดเทปไว้นะคะห้ามเปลี่ยน
สไลด์ชัดตอนที่คุยกันบอกว่าจะเรียนครับ จะเรียน
จริงๆ
ห้ามเปลี่ยน
แน่นอน
ไม่เพราะรู้ว่าพอรู้ว่าอาทิตย์หนึ่งแค่3วันยังเป็นไปได้ไงคะเป็นไปได้เพราะว่าอย่างบางคนเราทำงานอย่างที่บอกมันมีค่าเสียโอกาสอะค่ะใช่ไหมคะ
ใจ ใช่ ใช่ใช่เนี่ยค่าตัวแพงใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นถ้าเกิดว่าวันนี้ถ้ามีใครสนใจแสดงเจตจำนงสมัครได้เลยวันนี้ที่จุดลงทะเบียนเราพอจะบอกได้ไหมคะว่าเราจะเริ่มเรียนกันเมื่อไหร่ได้
ใช่ครับผม ใช่แล้วครับผม ก็เปิดเทอมรับอาเซียนครับสิงหาคมครับ
สิงหาคมค่ะ
ว้าวก็อีกไม่กี่เดือน
อันนี้เราเปิดรองรับเลยนะคะ
เปิดรองรับเลยนะคะมีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะ ครอบคลุมไหมคะ อ่ะก็อุ้ยคุณเคลลี่มีคำถามอุ้ยสนใจจริงๆด้วยอ่ะเชิญเลยค่ะคุณเคลลี่ค่ะ
จะเรียนเป็นภาษาอังกฤษเหรอคะ
เป็น inter course
อ๋อก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้นี่ค่ะ
ไม่
ส่งงาน
ได้ได้ได้
ได้ครับ
คืออย่างนี้เดี๋ยวต้องเรียนนิดหนึ่งนะว่าจริงๆเราอยากจะปรับเป็นหลักสูตรอินเตอร์
ค่ะ
อินเตอร์ด้วยซ้ำใช่ครับตอนแรก
ซ้ำใน อนาคตรวมทั้งป.ตรีเนี่ยได้เรียนอธิการนะคะว่า เพราะโลกมันแคบลงด้วยนะคะแล้วในอาเซียนนี่เราก็ ไปกัน เร็วขึ้น ต้องเรียนว่าไปหลายประเทศไปเกือบทุกประเทศมาแล้วของอาเซียนเนี่ยทีวีไทย กับหนังไทยนี่เป็นที่นิยมมาก ของทุกประเทศเลยนะคะอย่างลาวเนี่ยเขาบอกเขาดูทีวี ของไทยนะคะอย่างพระเอกแคลลี่อาจจะดังกว่าของเขา
ค่ะ โอ้โหตอนนี้เปรี้ยงมากค่ะ
นะคะหรือ
เคยไปเรากับพี่เคลลี่
ไปไหม
กรี๊ดสนั่นครับที่หลวงพระบางใช่ไหม
กฤษณันใช่ไหม
ใช่ไหม
พี่เคลลี่แบบคนแบบกรี๊ดพี่เคลลี่เยอะมากว่าเคยไปงาน
ก็10กว่าปีที่แล้วฉันไปเขมรมีคนกรี๊ดดิฉันเลย
นี่เพิ่งไปเมื่อปีต้นปีแบบ
ตอนนี้ไปใหม่สิฮะ
ไม่มีผลงานเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
อาจจะกรี๊ดมาก เดี๋ยวไปด้วยกัน
เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ
หลักสูตรนี้ต้องเรียนนิดนึงนะคะว่าเราออกแบบไว้อีกอันหนึ่งก็คือมันจะต้องมีเรื่องของ regional study นะคะ เพราะเราจะต้องไปในประเทศต่างๆแต่ไม่รวมอยู่ใน 80,000 นะคะเราจะเก็บ upfront ไว้ที่ 15,000 ก่อน 15,000 นี้หมายถึงว่ามันจะมีการจัดภายในหรืออยู่ในประเทศใกล้ๆอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนถ้าหากไปที่อื่นอาจารย์กิติอาจจะช่วยเราเพราะอาจารย์ท่านมี connection มากกับญี่ปุ่นเพราะท่านจบมาจากญี่ปุ่นนะคะ ก็ เราก็จะพานักศึกษาไปดูอันนี้ต้องเรียนว่าเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าพออยู่จุฬากันมานะคะท่านก็ กำลังจะพานักศึกษานิสิตไปที่ญี่ปุ่นนะคะ เราก็ไปกันทุกปีอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ถ้าเราอยู่ของสถาบันเนี่ยเราก็จะไปดูเรื่องของ production อย่างของสถาบันเรายังมีที่เวียดนามเขมรมีหลายแห่งเนี่ยนะคะ ผู้เรียนของเราเนี่ยจะต้องไปด้วยแล้วก็ไปดูว่าปัญหามันเป็นยังไง
ค่ะ
การแก้ปัญหาเป็นยังไงอันนี้จะเรียนของจริงเลยเราคงไม่ได้เรียนแบบลอยๆอ่านตำรานะคะเพราะการอ่านตำราเนี่ยมันน่าเบื่อแล้วนะคะ
คุณค่าของมนุษย์ ก็ประดุจแต่แปลกงามจะมีเกียรติก้องนามด้วยได้เพรา ทนงตน ตะแบกที่ปลูกไว้ ประดิษฐ์ให้เตือนใจคน รักหลักรักเกียรติตน ดุจดังต้นตะแบกงาม